ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนูก้อยขมๆพี่น้องมื้อนี้ได้ผักลิ้นปี่กับได้ยอดผักสะเดามาคิดอยากกินก้อยครับผมผักลิ้นปี่อ่อนๆนะครับเนาะนี่ผักลิ้นปี่บ้านครับผม กับข้าวเหนียวอ่อนๆคือว่าพี่น้อง มื้อนี้ได้ตัวน้อยนะครับเนาะข้าวเหนียวหนึ่งมันฮ้อนนี่ก็ครับ บักมะระขี้นกครับผมคือเก่าพี่น้องมาๆพี่น้อง บ่หลายอย่าห่างครับคำแรกแค่มันครับแซ่บๆนำกันครับผม ต้องขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบนะครับเนาะ วันนี้โต๊ะน้อยนะครับโต๊ะแคบ <laughs> โต๊ะจำเป็นครับผม มา ขมอำลำ ที่ตั้งกล้องเลยนะครับเนาะ จนเนื้อแหลมมาเหรอ <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้องมา แซ่บเหมือนกันครับผม ปลาหนิมปี้ครับ คนดีครับ เป็นซอยมากนะครับเนาะก้อยซอย นะ ยอดสะเดาครับ หวานนิดเดียว มันนี่บรรยากาศที่สวนบักม่วงนะครับเนาะป่าบักม่วง ขมไตบ่เรื่องดีครับ ขมเจือขมนะครับเนาะ ฮ้อนพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน แซ่บหลาย บ่ได้กินโดนหรอกครับ เนื้อพลอยๆ เรียบดีครับมื้อนี้ อยู่นี่มีแต่เสียงนกนะครับ <laughs> เสียงรถบ่ค่อยหลาย แต่มันอยู่ในครับผม อยู่สวนมะม่วงคนละหม่อง พี่น้องเขาหมดกล้องแล้ว <laughs> แซ่บหลายครับ หน่อยแต่ว่าอย่างไรนะครับผม กล้องเขา อ่อนกรอบครับผักลิ้นปี่ก็ได้ ของธรรมชาตินะครับเนาะ ถืกฝนเลยงามหั้นแหล้ว เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนครับ บ่มีลม ฮ้อนครับ ลืมเอากระดาษทิชชู่มานำครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่มากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ